รวมยอดการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียเดือนตุลาคมจาก สามสิบแปด โรงกลั่นโจมตีไป ยี่สิบเอ็ด โรงกลั่น ข่าวด่วนรายงานจากการประท้วงเกี่ยวกับ โจมตีโรงกลั่นและสิ่งอำนวยความสะดวกก๊าซของรัสเซียเคียฟมอสโกจากเคียฟถึงมอสโก หน่วยงานป้องกันยูเครนประกาศว่ากองกำลังติดอาวุธของยูเครนดำเนินการ ที่ประสบผลสำเร็จชั่วข้ามคืนโดยมุ่งเป้าโดยพุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของรัสเซียคืนวันที่ยี่สิบเอ็ด
คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ตามคำแถลงการณ์ของยูเครน โรงกลั่นน้ำมันสองแห่งถูกโจมตี โรงงานแปรรูปก๊าซแห่งหนึ่งถูกโจมตี ภายในดินแดนของรัสเซีย แม้ว่าการตรวจสอบเต็มรูปแบบและการประเมินความเสียหาย ยังต้องดำเนินการต่อไป ในขณะที่กรุงมอสโกไม่ยืนยันขอบเขตเต็มรูปแบบไม่ยืนยันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เปิดเผยการโจมตีสิ่งอำนวยความสะดวกว่าได้รับความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่ รายงานโอเพนเซอร์อิสระบันทึกรูปแบบการโจมตีซ้ำๆโดยยูเครน เกี่ยวกับการโจมตีโรงกลั่นและกำลังการผลิตปิโตรเคมีของรัสเซียจากการวิเคราะห์หนึ่งครั้งยูเครนได้โจมตีโรงกลั่น จากทั้งหมด สามสิบแปด แห่งโจมตีไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แห่งนับเฉพาะเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นักวิเคราะห์พลังงานกล่าวว่าการดำเนินงานเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของแชมเปญเชียบแชมเปญเชียบที่กว้างขึ้นเพื่อทำให้กระแสรายได้เศรษฐกิจสงครามรัสเซียเสื่อมสภาพโดยการกำหนดเป้าหมายไปที่โครงสร้างพื้นฐานการกลั่นและการแปรรูปเท่านั้นแทนที่จะโจมตีน้ำมันดิบแต่ยูเครนพุ่งเป้าไปเฉพาะสถานที่กลั่นเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนี่คือผลงานของเดือนตุลาคมจากทั้งหมด สามสิบแปด โรงกลั่นยูเครนโจมไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด โรงกลั่นคาดว่าอีกไม่นานระบบเศรษฐกิจโดยเฉพาะน้ำมันของรัสเซียต้องล่มสลาย